จินตนาการดูสิครับว่าถ้าโรคมะเร็งทางเดินอาหารที่ซ่อนตัวอยู่ในร่างกายเราสามารถถูกจับได้อย่างแม่นยำตั้งแต่ยังเล็กน้อย นั่นคือความหวังใหม่ ที่คณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนำเสนอผ่านนวัตกรรม Deep GI ซึ่งเป็นปัญญาประดิษฐ์ที่กำลังเปลี่ยนแปลงการตรวจมะเร็งในประเทศไทย แต่เดี๋ยวก่อนนี่แค่จุดเริ่มต้นของเรื่องราวที่อาจทำให้ใครหลายคนต้องคิดใหม่ เรื่องเทคโนโลยีกับสุขภาพมาดูกันว่ามันทำงานอย่างไร และทำไมถึงน่าตื่นเต้นขนาดนี้ คณะแพทยศาสตร์จุฬาได้พัฒนาปัญญาประดิษฐ์ชื่อ Deep GI ขึ้นมาโดยสอนให้ AI เรียนรู้จากภาพเนื้อเยื่อมะเร็งจำนวนนับแสนภาพเพื่อช่วยให้แพทย์ค้นหาตำแหน่งของมะเร็งลำไส้ใหญ่ได้อย่างถูกต้องพอๆกับแพทย์ผู้เชี่ยวชาญเมื่อเร็วๆนี้พวกเขาได้ก้าวหน้าไปสู่เฟสสองแล้ว ซึ่งสามารถหาตำแหน่งและช่วยวินิจฉัยมะเร็งกระเพาะอาหารรวมถึงมะเร็งท่อน้ำดีได้ด้วยนอกจากนี้ Deep GI ยังพร้อมที่จะขยายสู่ธุรกิจสตาร์ทอัพอย่างรวดเร็ว เพราะได้รับการรับรองจากองค์การอาหารและยา อย แล้วทำให้ทุกอย่างดูสดใสและน่าเชื่อถือ สถาบันมะเร็งแห่งชาติได้รายงานสถิติที่น่าตกใจครับว่า ในแต่ละปีชาวไทยมีผู้ป่วยเป็นมะเร็งใหม่ ประมาณ หนึ่งแสนสี่หมื่น คนและเสียชีวิตจากโรคร้ายนี้ราว แปดหมื่นสามพัน คนนั่นหมายถึงทุกวันมีคนไทยตายจากมะเร็งเฉลี่ย สองร้อยยี่สิบเจ็ด คน สถิติเหล่านี้สามารถลดลงได้ถ้าผู้ป่วยได้รับการตรวจคัดกรองก่อนที่โรคจะแสดงอาการ หรือในช่วงเริ่มต้น และรักษาได้ทันท่วงทีปัจจุบันมีเทคโนโลยีทางการแพทย์หลายอย่าง โดยเฉพาะระบบ AI ที่ช่วยในการตรวจคัดกรองเช่น Deep GI ซึ่งเป็นนวัตกรรมจากศูนย์ความเป็นเลิศทางการแพทย์ด้านการส่องกล้องระบบทางเดินอาหารโรงพยาบาลจาก จุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทย และคณะแพทยศาสตร์จุฬานี่คือตัวอย่างที่ชัดเจนว่า เทคโนโลยีสามารถช่วยชีวิตได้อย่างไร ถ้าคุณกำลังสงสัยว่าการตรวจคัดกรองโรคมะเร็งนั้นยากไหม ลองนึกภาพว่า AI ช่วยให้กระบวนการนี้เร็ว และแม่นยำขึ้นมากส่งผลให้ผู้ป่วยได้รับการรักษาที่ดีขึ้น ศูนย์ความเป็นเลิศได้ใช้ปัญญาประดิษฐ์ AI ในการส่องกล้องเพื่อตรวจหามะเร็งลำไส้ใหญ่ หรือที่เรียกว่า Deep GI Phase หนึ่ง ซึ่งประสบความสำเร็จในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และต่อมาได้พัฒนาเป็นเฟสสอง เพื่อใช้ AI ตรวจหามะเร็งท่อน้ำดีและกระเพาะอาหารสำเร็จเป็นรายแรกของโลก ในเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี่เป็นจุดที่หลายคนอาจพลาดครับ เพราะการพัฒนาเช่นนี้ไม่ใช่แค่เทคโนโลยีแต่เป็นการขยายโอกาสให้แพทย์ทั่วไปเข้าถึงเครื่องมือระดับสูงได้ ศาสตราจารย์นายแพทย์รังสรรค์ ฤกษ์นิมิตร ผู้ช่วยอธิการบดีและอาจารย์คณะแพทยศาสตร์จุฬารวม ถึงเป็นแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านการส่องกล้องทางเดินอาหารจากศูนย์ความเป็นเลิศได้อธิบายว่าการพัฒนาปัญญาประดิษฐ์สำหรับตรวจทางเดินอาหารมีจุดมุ่งหมาย เพื่อให้แพทย์ที่ไม่เชี่ยวชาญในเรื่องนี้ มีเครื่องมือช่วยในการค้นหาชิ้นเนื้อได้อย่างแม่นยำ และนี่คือส่วนที่หลายคนอาจไม่รู้ครับ เพราะบางครั้งติ่งเนื้อมะเร็งอาจไม่เป็นก้อนขนาดใหญ่ แต่เป็นปื้นหรือแบนราบทำให้แพทย์มองไม่เห็นและพลาดได้ง่าย AI จะช่วยชี้เป้าชิ้นเนื้อผิดปกติได้เร็วและแม่นมากขึ้นทำให้การตรวจสอบแม่นยำกว่าเดิม Deep GI ไม่ใช่แค่ชื่อแต่เป็นนวัตกรรมที่เกิดจากการร่วมมือระหว่างคณะแพทยศาสตร์ และคณะวิศวกรรมศาสตร์จุฬาโดย GI ย่อมาจาก Gastrointestinal หรือระบบทางเดินอาหารส่วน Deep มาจาก Deep Learning ซึ่งเป็นวิธีการสอน AI ให้เรียนรู้ภาพเนื้อเยื่อมะเร็ง และไม่มะเร็งเพื่อติ๊กรอบและชี้เป้าตำแหน่งมะเร็งได้ ทีมงานของเรามีความอุตสาหะมากในการสร้างสิ่งนี้เราประยุกต์ใช้การเรียนรู้แบบ Supervised Learning โดยนำภาพเนื้อเยื่อที่เป็นและไม่เป็นมะเร็งจำนวนแสนภาพจากผู้ป่วย ห้าร้อย ถึง หนึ่งพัน คนให้ AI เรียนรู้ สิ่งนี้ใช้เวลาหลายปี ว่าจะสำเร็จ ศาสตราจารย์รังสรรค์กล่าว และนี่คือจุดที่อาจสร้างความขัดแย้งครับ เพราะบางคนอาจสงสัยว่า AI จะแทนที่แพทย์ได้หรือไม่แต่ความจริงคือ AI เป็นเหมือน Co-Pilot ที่ช่วยชี้ตำแหน่งแพทย์ยังคงเป็นคนทำการส่องกล้อง และยืนยันผล ในอดีตแพทย์อ่านเอง แต่ตอนนี้มี AI ช่วยวิเคราะห์เพิ่มเติม ศาสตราจารย์รังสรรค์อธิบายการติดตั้ง Deep GI ว่าเป็นฮาร์ดแวร์ภายนอกมีคอมพิวเตอร์ติดตั้ง ข้างๆระบบจะดึงภาพจากกล้องแปลผลและส่งภาพพร้อมกรอบรอบรอยโรคที่สงสัยกลับไปยังจอแพทย์ทันทีไม่ว่าเป็นกล้องผลิตจากบริษัทไหน Deep GI อ่านได้หมดการตรวจก็ไม่แตกต่างจากเดิมแพทย์ไม่ต้องใช้เวลามากขึ้น ผู้ป่วยแทบไม่รู้ว่ามี AI ช่วยเพราะกระบวนการเหมือนปกติ เตรียมลำไส้กินยาฉีดยานอนหลับส่องกล้องครึ่งชั่วโมงถ้าพบติ่งเนื้อก็ตัดออกใช้เวลา ห้า นาที ตามมาตรฐานนี่เป็นตัวอย่างที่ดีว่าอาชีพแพทย์ยังคงสำคัญแต่เทคโนโลยีช่วย จะเสริมประสิทธิภาพได้อย่างไร มาพูดถึง Deep GI Phase หนึ่งที่เน้นมะเร็งลำไส้ใหญ่กันมะเร็งชนิดนี้เป็นอันดับ สาม ที่ชาวไทยเป็นบ่อยทำให้ต้องตรวจคัดกรองสำหรับคนอายุ ห้าสิบ ปีขึ้นไปปัญหาคือแพทย์ ผู้เชี่ยวชาญส่องกล้องมีไม่พอทีมงาน จึงคิดค้น Deep GI ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ประชากรอายุ ห้าสิบ ปีขึ้นไปมีราว สิบห้า ล้านคน แต่แพทย์ผู้ชำนาญมีเพียง หนึ่งพัน คนสัดส่วนไม่เพียงพอ เราจึงต้องอาศัยแพทย์อื่นๆ เช่น ศัลยแพทย์ และใช้การตรวจอุจจาระเพื่อคัดกรองเลือดแฝง ซึ่งเหลือเพียงร้อยละสิบหรือ หนึ่งจุดห้า ล้านคนที่ต้องการตรวจ แม้แพทย์จะตรวจวันละ ยี่สิบถึงสามสิบ รายก็ยังไม่ทัน และเรานัดตัก รวจทุก ห้า ปีซึ่งไม่ตรงกับเป้าหมาย ศาสตราจารย์รังสรรค์กล่าว และนี่คือจุดที่น่าสนใจครับ เพราะบางคนอาจถกเถียงว่าการตรวจคัดกรองควรบังคับหรือไม่ แต่อย่างน้อย Deep GI ช่วยให้แพทย์ใหม่ หรือผู้ที่ยังไม่ชำนาญส่องตรวจได้แม่นยำใกล้เคียงผู้เชี่ยวชาญจากการวิจัย AI ช่วยให้พวกเขาตรวจติ่งเนื้อได้เกือบเท่ากัน ทำให้ผู้ป่วยมั่นใจมากขึ้น ศาสตราจารย์รังสรรค์กล่าวต่อว่า Deep GI จะทำให้การคัดกรองมะเร็งลำไส้ใหญ่ทำได้ง่าย และครอบคลุมมากขึ้น การผลิตแพทย์ใช้เวลา สิบสอง ปีแต่สร้าง AI เร็วกว่า และขยายได้ไม่จำกัดเพียงติดตั้งฮาร์ดแวร์หรือซอฟต์แวร์ หากมี Deep GI มากขึ้น เราสามารถตรวจ หนึ่งจุดห้า ล้านคนได้ใกล้เป้าหมายมากขึ้น นี่เป็นประเด็นที่อาจทำให้ใครบางคนสงสัยครับ เพราะในโลกที่ AI มาแรงแพทย์มนุษย์จะยังคงมีบทบาทสำคัญแค่ไหน ตอนนี้มาถึง Deep GI Phase สอง ที่ครอบคลุมมะเร็งกระเพาะและท่อน้ำดีสำหรับมะเร็งลำไส้ใหญ่ ถ้าตรวจพบ หนึ่งร้อย คนมีครึ่งหนึ่งที่ผ่าตัดได้แต่สำหรับมะเร็งกระเพาะและท่อน้ำดีผ่าตัดได้น้อยกว่าร้อยและยี่สิบ เพราะวินิจฉัยยากในระยะต้นและต้องใช้ความเชี่ยวชาญสูง เฟส สอง เป็นเรื่องของกระเพาะอาหารและท่อน้ำดี ซึ่งยากกว่าลำไส้ใหญ่เราป้อนข้อมูลใหม่ ให้ AI และเป็นกลุ่มแรกของโลกที่ใช้ AI ตรวจมะเร็งเหล่านี้ผู้ป่วยจะเป็นคนที่มีอาการหรือเสี่ยงสูง และแพทย์แนะนำให้ส่องกล้องพร้อมใช้ Deep GI ช่วย ศาสตราจารย์รังสรรค์อธิบายแล พนี่คือส่วนที่หลายคนอาจพลาด เพราะการส่องกล้องลำไส้ใหญ่ดูง่ายกว่าการตรวจปื้นแดงซีด ในกระเพาะหรือร่องเล็ก ในท่อน้ำดีที่มองยาก AI จึงต้องละเอียดมากขึ้น และช่วยเหมือนเรดาร์ของนักบินที่ชี้เป้าตำแหน่งผิดปกติให้แพทย์ตัดเนื้อได้ถูกต้อง ประสิทธิภาพของ Deep GI ทำให้แพทย์ทั่วไปตรวจมะเร็งลำไส้ใหญ่ได้ใกล้เคียง ผู้เชี่ยวชาญถึงร้อยละเก้าสิบเจ็ดสำหรับกระเพาะและท่อน้ำดียังอยู่ในช่วงทดลองศาสตราจารย์รังสรรค์กล่าวถึงความแม่นยำว่า ติ่งเนื้อมีสองชนิด ที่อาจกลายเป็นมะเร็ง และไม่ได้เป็น ปัจจุบันแพทย์อ่านเองถูกต้องร้อยละเจ็ดสิบและส่งต่อเพื่อตรวจจุลทรรศน์ แต่ในอนาคต AI จะช่วยอ่านได้ โดยตรงเรียกว่า ซี ดี เอ็กซ์ และนี่คือจุดที่น่าตื่นเต้นครับ เพราะ Deep GI Phase หนึ่ง มีฟีเจอร์วินิจฉัยเพิ่มเติมใกล้เคียง ผู้เชี่ยวชาญและดีกว่าแพทย์ที่ไม่เชี่ยวชาญในตลาด AI บางยี่ห้อ เอาเป็นออปชั่นเสริมแต่ของเราใส่ ซี ดี เอ็กซ์ เข้าไปเลย ศาสตราจารย์รังสรรค์เผยว่า Deep GI ผ่านการทดสอบแล้ว และได้รับอนุมัติจากอย.เพื่อใช้กับผู้ป่วยทั่วไป จุฬาเตรียมนำไปใช้ในโรงพยาบาลรัฐบาลทั่วประเทศผ่านกระทรวงสาธารณสุข โดยมีทุนจากสำนักงานส่งเสริมการลงทุน และโรงพยาบาลเอกชน สามารถติดต่อผ่านสตาร์ทอัพของจุฬาได้นอกจากนี้ยังมีการสอนส่องกล้อง โดยใช้ Deep GI ให้กับผู้ป่วย สองร้อย รายในจังหวัดอุทัยธานี เพื่อให้แพทย์ทั่วไปเรียนรู้ด้วย และนี่คือจุดที่อาจสร้างความเห็นต่างครับ ในยุคที่ AI เข้ามาในชีวิตประจำวันมากขึ้นบางคนอาจกังวลว่า เทคโนโลยีจะลดความสำคัญของแพทย์มนุษย์ หรือแม้แต่ทำให้การตรวจสอบทางการแพทย์กลายเป็นเรื่องของเครื่องจักรเพียงอย่างเดียว แต่ฉันคิดว่ามันเป็นการเสริมกำลังกันมากกว่าคุณล่ะคิดอย่างไร ถ้า AI ช่วยให้การตรวจมะเร็งเร็ว และแม่นยำขึ้นคุณจะมั่นใจ ในการรักษามากขึ้นหรือไม่ หรืออาจมีข้อกังวลเรื่องความปลอดภัยของข้อมูลส่วนตัว แชร์ความคิดเห็นของคุณในคอมเมนต์ได้เลยครับ มาคุยกันว่าอนาคตของการแพทย์จะเป็นอย่างไร